กลายเป็นไวรัลรับต้นปีเมื่อบทเพลงที่ถ่ายทอดเสน่ห์ของเมืองหลวงอย่าง Bangkok City กลับมาสร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งในโซเชียล โดยกระแตอาสยาม หรือ เค ที กระแต จนเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และศิลปิน พากันลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ท่าเต้นสเต็ปไฟ จนเกิดเป็น แฮชแท็ก Bangkok City Challenge โดยมียอดเข้าชมพุ่งทะลุหลักหลายสิบล้านครั้งในเวลาไม่กี่คืนโดยกระแสไวรัลในครั้งนี้ เริ่มต้นจากการที่ศิลปินอย่างกระแต และครีเอเตอร์ชื่อดังได้นำเพลง Bangkok City มารีมิกในจังหวะที่ทันสมัยขึ้น พร้อมออกแบบท่าเต้นที่สามารถเต้นตามได้ง่ายๆ และผสมผสานแฟชั่นการแต่งตัวที่แปลกใหม่กับชุดไทยประยุกต์ พร้อมกางเกงสุดเก๋จากแบรนด์ แปดสิบแปด Vintage Underscore Store ถ่ายทำที่แลนด์มาร์คสำคัญทั่วกรุงเทพ จนทำให้วัยรุ่นและผู้คนทุกเพศทุกวัยพร้อมใจกันแต่งตัวจัดเต็มออกมาเช็คอินและเต้นตามกันทั่วเมือง และคลิปที่เป็นไวรัลล่าสุดต้องยกให้คลิปของสาวจีน่าเดอะเฟสที่ออกมาทำคอนเทนต์สวมสบายสีชมพูกับกางเกงยีนสุดเก๋กับเพลงประกอบ Bangkok City ทำให้ได้รับเสียงตอบรับและคอมเมนต์ชื่นชมเป็นอย่างมากและก็ไม่วายที่จะมีคอมเมนต์ในทำนองว่าเขมรก๊อปแน่นอน เพราะเป็นปกติของวัยรุ่นกัมพูชาที่เห็นคนไทยทำอะไรแล้วดีแล้วเด่นก็จะทำตาม แล้วสุดท้ายก็จะบอกว่าฉันนี่แหละเป็นต้นฉบับกลายเป็นว่าไทยก๊อปปี้เขมรมาซะงั้น เช่น เหมือนมีก๊อปปี้เพลงออกมาแล้วนะ พนมเปญซิตี้ ชุดไทยจ้า ชุดไทย ไม่นานเกินรอโดนก๊อปปี้แน่ในขณะที่บ้านเราไทยร่วมสมัยไปแล้ว ข้างบ้านยังทาตัวขาวอยู่เลย ข้างบ้านเลียนแบบได้ทุกอย่าง ยกเว้นความสะอาด เตรียมดูเวอร์ชั่นข้างบ้าน กำลังเซฟข้อมูล ข้างบ้านรอเคม อีกสามวัน เห็นข้างบ้านใส่ตามแน่นอน ข้างบ้านบอก เพิ่งเคมชุดไทย นี่ยังจะให้เคลมชุดนี้อีก ตามไม่ทัน ห้าห้าห้า ทำไมคนไทยใส่ชุดไทยมันสวยจังวะ ฮือฮือฮือจีน่าลงปั๊บ ข้างบ้านจะมีคอนเทนต์คลับคล้ายคลับคลามาทันที เพราะนางเลิศจีน่าทำออกมาทีไรอีพวกข้างบ้านมันชอบมากนะ เอาไปก๊อปปี้ตลอดเลย ข้างบ้านกำลังดูคุณอยู่ ห้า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  สวยแบบไทยสไตล์โมเดิร์น เลิศมากค่ะจีน่า นางงามเขมรไม่ทำให้ผิดหวัง ล่าสุดปรากฏภาพ Saran Kimlan Miss Earth Cambodia สองพันยี่สิบห้า สวมสบายสีดำ พร้อมกางเกงยีน และรองเท้าบูทส้นเข็มโดยเพจฉันชอบดูนางงาม ได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบนางงามเขมร จีน่า และกระแต เอาไว้พร้อมข้อความว่า อะไรเอ่ย ไม่เข้าพวก Don't Thai to me ผิด I want to be Thai ถูก ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น พูดแม่น้ำโขงมาก มอมมาก ฉันกล้าใส่สบายทอง เขาคือ original ค่ะ ว่าไม่ได้ต้นฉบับที่เกิดที่หลังอะค่ะ ใช่เลยทีหยด นั่นไง มาจนได้ นึกว่าแมวโพงออกมาจากป่า ควรซื้อสบู่มาถูก่อน เอฟสบายมาใส่นะหนู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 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 ห้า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  ออร่าขอทานชัดมากขึ้นอยู่กับไม้แขวน น่าจะเอาไม่อยู่ เคสนี้ขึ้นอยู่กับ ดี เอ็น เอ แล้วล่ะค่ะ ประเทศอะไรใส่ชุดไทยไม่เคยจะสวยสักครั้ง แต่ก็ชื่นชมในความทะเยอทะยานนะ มันแยกออกง่ายจริงๆนะ เหมือนบ่าวขโมยชุดมาใส่ กอบก็ให้มันดีกว่าต้นฉบับเขาหน่อย หุ่นดีอย่างเดียวไม่ได้นะสู มันต่างกันอยู่นะ ระหว่างชาติที่ไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง กับประเทศที่มีทั้งวัฒนธรรม อารยธรรมเป็นของตนเอง แฮชแท็กทาสก็คือทาส